อืม เอาได้กูมา มันฝรั่งเน่าไม่กินนะครับ กางเกง ครับซะ อ่า โอเค อย่างน้อยก็ได้กระเป๋ามาใหม่ละ ได้เวลาเดินทางไปสนามบินกันละ กี่นาทีแล้วในคลิป ไม่ได้ดูเวลา วิธีคราฟกระสุนนะครับ ระหว่าง แมกกาซีนเปล่ากับอันนี้หนึ่งกล่อง จะได้กระสุนเต็มหนึ่งอัน แต่อย่าไปคราฟซ้ำนะ คราฟซ้ำนี่จะบอกว่าเปลืองมากเลย อ่า บี้สองตัว ผมจะฆ่ามันเพื่อจะเก็บ อี เอ็กซ์ พี ครับ ทำ achievement ด้วย อืม เออใช่ มีสโคปอยู่ในเต็นท์ทหารนี่หว่า เออ เปลี่ยนสโคปก่อน ถ้าเปลี่ยนเป็นสโคปอันนั้นมันจะล่าสัตว์ได้ง่ายกว่านะ เออ สโคป เนี่ย ทิ้งอันนี้ หกซูมสโคป อ่า ใส่เข้าไป อืม เยี่ยม เมื่อกี้เห็นกวางน้อยตัวหนึ่ง เราจะไปล่าง กวางน้อยกัน อ่า นั่นไง นั่นไง ไอสัตว์ ไอสัตว์ เอ่อ มันชื่อไอสัตว์นะครับ มัน มันเป็นกวางชนิดหนึ่ง มันอะไร พวก พวกสัตว์นี่ก็ล่ายากเหมือนกันนะ เพราะว่าเข้าใกล้นิดเดียวแม่งหนีอะ ต้องยิงจากตรงนี้ นี่ เฮดช็อต ตายเลยทีเดียว แม่นกว่าสไนเปอร์เอลิกอีก ตาย หนังมันเนี่ยว่าครับเสื้อได้นะครับ แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าครับไปได้อีก ยังต้องศึกษาอีก เบอร์รี่ เบอร์รี่นี่ <laughs> ถ้าดูคลิปผมก็จะรู้ว่าไอ้บลูเบอร์รี่กับ เบอร์รี่สีเขียวกินแล้วมันจะเมานะครับ โลกจะสวยทันทีทันใดเลย สีสันแม่ง สีลุ้งเลย โอ้ยหิวน้ำแล้ว รอให้มากกว่านี้หน่อย อันนี้เราก็เข้าไปในค่ายทหาร ทำไมมีเสียงนกร้องเลยวะ กูยังไม่เห็นนกสักตัวเลย <laughs> เอ๊ะ เเล้งยิงตูม reload เราจะไม่พก magazine เยอะครับ มันเปลือง สล็อตช่องเก็บกระเป๋า เก็บของ เก็บของ เออ กระเป๋าอะไรล่ะ เฮ้ย ตุ้ม ตาย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ย stamina หมดแล้ว ช่องในกระเป๋าก็เต็มแล้ว เอ๊ะ วางข้างใน อันไหนก็ว่างอะ เอาหินไปด้วย เผื่อทำอะไรได้มั่ง ฮึบ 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 อึบเจออึบเออเอ้ย อืม อาจจะเอาแต่ stone นะครับ หินล็อกนี่มันหนักกระเป๋าอยู่นะ โอ้ หินล็อกก็ ถ้าหินเราก็ต้องมา craft ก่อนถึงได้ stone นะครับ อ่า แค่นี้พอละ อ่า ตรงนั้นนะครับ ทำเป็นค่ายทหาร มัน มันเป็นค่ายทหาร แล้วก็เป็นสนามบินด้วยแหละ เอ๊ะ หรือเป็นสนามบินอย่างเดียววะ แต่มันมีซอมบี้ทหารเยอะอยู่นะ เออ เรียกว่าสนามบินแล้วกัน อื้อหือ มีซอมบี้อยู่ด้วย กระสุนนี้เหลืออีกสอง ห้า หก เจ็ด อีกเจ็ด ลูก กระสุนสำรองเหลืออีกทั้งสองกล่อง โอ้ ได้อยู่ อืม เฮ้อ ตกใจอีกแล้ว เออ มึงชะตาขาดแล้ว รีโหลด มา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  อืม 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 อืดแต่มึง อืดแค่ไหนก็ไม่รอดหรอก เฮ้ย แมกนัมหนึ่งอัน แมกนัมไม่ใช่ไอติมนะ มันเป็นชื่อปืนนะ อ่า ใช้แมกนัมบุกได้ไหม กระสุนมีเต็มเลย อ้าว เจอกล่องกระสุนเนี่ย ไอ้กล่องกระสุนนั้นมันเอาไปคราฟปืนอย่างอื่นนะ ปืนแบบนี้ใช้ไม่ได้ อืม เยอะ เยอะ อ้าว กระสุนหมดอีก กระสุน กระสุนหมด กระสุนหมด โอ้ โดนกัดหนึ่งที มันบุกมาแล้ว มันบุกมาแล้ว อยู่เฉยๆให้กูยิงอ่ะเยี่ยม โอ้ยพลาด อืม จ่อและยิง เอาสุดออกมา รักษาตัวเองก่อน แผลนิดหน่อยต้องรักษานะครับ อ่าปลอดภัยไว้ก่อน รีโหลด โอเค แม็กนัมกระสุนหมดแล้วใช่ไหม จะได้คราฟเลยทีเดียว อืม ได้สุนมันน่ามีหกนัด ยัดเข้าไป โอ้สวิตแมกกาซีนเยอะมากอ่ะ โอ้ยาก็เยอะ กินน้ำอ่ะ อ่าอึกอึก drop นี้ไปเลย bandage มา วิตามิน bandage มอร์ฟีน bandage สามอันจะได้ อ่า dressing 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 เปล่าวะอ่านไม่ออกอ่านไม่ถูก มันจะเพิ่มเลือดได้มากกว่า bandage นิดหน่อยนะครับ อ่ะมาแค่ตรงนี้แอก็เหลือเฟือละ อ่า อืม อืม เอา เล็งไว้ก็ ยิง ข้างบนต้องไปสำรวจข้างบนก่อน มีของไหม มีทอชกับซอมบี้หนึ่งตัว อะไรแล้ว อะไรแล้วเฮ้ยหืมกระเป๋า เยี่ยม เราสเปคแก เห็นแล้ววะ เดี๋ยววันนี้ซอมบี้ขึ้นมา เปล่าวะ ไม่มีนะ อ้าว apple juice box กล่องน้ำผลไม้ เก็บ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  ไว้หมด ของเรา กระสุนพวกนี้ยังไม่จำเป็นต้องเก็บ หิวน้ำกินน้ำกัน น้ำหมด เดี๋ยวต้องไปเติมน้ำข้างล่างนะ อืม เสียงเหมือนซอมบี้แถวนี้ นั่น นั่นไง นั่นไง อืม เผลอไม่ได้เลยพวกนี้เนี่ย ต่อไปสำรวจลงเครื่องบินอีกสองครั้งก็จะจบคลิปนี้ได้ละ เอาอะไรดี น่าเบื่อ สำหรับ อ่า ใครที่อยากจะติดตามช anel ผมนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ผมก็เป็นนัก caster รุ่นใหม่แหละ อ่า นัก cast เกม อะไรทำนองนี้แหละ นะ เห็นเขาทำเลยอยากทำมั่ง ดีไม่ดีก็ นะ ก็เห็นกันอยู่ แล้วแต่คุณจะคิดเลย อืม นี่มันกางเกงทหาร แต่ตัวอะไรวิ่งมา วิ่งอะมันคานมา กูก็ดูผิดเอง นี่มันที่ซ่อมรถเนี่ยวะ <laughs> เฮ้ย มันไม่ตายวะ มันไม่ตายวะ นะ นี่เคลียร์ยัง มีบันไดเหรอ บันไดใช้ขึ้นไปบนได้ไหม ไม่มีอะไรข้างบน เชือก น็อต เอ่อ น็อต ตะปูอะ ชะแลง ไม่ใช้ อาทิตย์ใกล้จะอัสดงละ นะ เราก็รีบเคลียร์ที่นี่กัน อืม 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 สวนหมดเรียบร้อย ตรงเครื่องบินก็มีของ โอ้โห ของแร ของแร เดี๋ยว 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 เยี่ยม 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 นี่ปืนแรงนะ ปัญหาอย่างเดียวคือกระสุนแม่งน้อย และกระสุนมันหายากมาก จะยิงเล่นก็ไม่ได้ เออ ไลโอเค เดี๋ยวจบตรงนี้แล้วกัน เอ่อ วางไว้ ตรงนี้ เอาประตูมาทำไมอะ มาปิดไว้ตรงนี้ <laughs> รักษาแผล อ้าว เจอปืนอีกแล้ว เอาแม็กออกมา เออ มาได้ไงวะ โอเค ตอนนี้ก็มืดละ อยู่ตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเดินทางต่อ จากตรงนี้ไปไหนดี หา เดี๋ยว เดี๋ยวหารถไปเมือง เอ้ย ไปหนามกอล์ฟก่อน เออ ไปหนามกอล์ฟก่อน โอเคนะ โอเค ไปละ